สวัสดีครับ จากบริษัท Green VCI นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ คลิปวิดีโอแนะนำบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมนะครับ ในรูปแบบของถุงพลาสติกกันสนิมนะครับ วันนี้ผมได้เตรียมตัวอย่างมาให้ชมกันหลากหลายรูปแบบเลยครับ ประเด็นวันนี้ที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของสีของพลาสติกกันสนิมนะครับว่า จะเห็นว่าถุงเราเนี่ยครับมีสีหลากหลายมากเลยนะครับ จะเป็นสีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีฟ้านะครับ หรือบางทีก็ บางกรณีเราก็สามารถทำเป็นสีใสได้นะครับเฮ้ยแต่ละสีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ ขออธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับว่าสีเนี่ยนะครับ คือถ้าเราไม่ได้พูดกันถึงในเชิงระดับเคมีขั้นสูงจริงๆนะครับ สีนี่แทบจะไม่มีผลต่อเรื่องคุณสมบัติในการป้องกันสนิมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการทำให้เกิดสีเนี่ยทางทีมงานในการกระบวนการผลิตของเราก็มีการผสมแม่สีลงไปนะครับ ในอัตราส่วนที่น้อยมากคือประมาณ 0.5 ถึง 1% นะครับของน้ำหนักพลาสติกแต่ละชนิดนะครับ เช่นกรณีสีเขียวอันนี้ก็ ใช้แม่สีประมาณ 1% นะครับ สีชมพูนะครับ สีเหลืองนะครับ ที่เราเห็นนี่นะครับ หรือว่าสีฟ้า เห็นว่าอาจจะมองดูเหมือนจะเข้มนะครับ เนื่องจากว่าพลาสติกมันซ้อนกันอยู่หลายชั้นนะครับ ก็จะดูเหมือนเป็นสีเขียวเข้ม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สีก็ไม่ได้เข้มขนาดลองสังเกตว่าถ้าผมจับที่พลาสติกแค่ชั้นเดียวนะครับ ก็จะมองเห็นมือหรือเห็นสินค้าข้างในได้อย่างชัดเจนอยู่นะครับ หรือแม้แต่ตัวนี้เป็นถุงสีฟ้านะครับ เห็นไหมครับว่าตอนที่มันอยู่ในชั้นเนี่ยนะครับ ใน แพ็คนะครับ ซึ่งมีการซ้อนกันอยู่ หนาครับถุงนี้ก็ประมาณ1กิโลนะครับ เมื่อซ้อนกันหนาเราก็เห็นว่าสีมันค่อนข้างจะเข้ม แต่เมื่อเราหยิบออกมาใช้งานแค่1ใบเนี่ยสีก็จะ ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะครับ ก็สี ฟ้า จุดประสงค์หลักของการเติมสีลงไปนี่ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อต้องการจะให้เราสามารถ แยกแยะนะครับ ถุงพลาสติกกันสนิมนะครับ ออกจากถุงธรรมดาได้นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยทีมงานทางฝ่ายผลิตเองในไลน์ผลิตก็อาจจะเกิดอาการสับสนได้นะครับ ว่าเอ๊ะ ถุงชิ้นไหนเป็นถุงกันสนิมหรือถุงไม่กันสนิมกันแน่ ก็ช่วยป้องกันการเกิดข้อผิดพลาดในการใช้งานได้นะครับ เราก็เลยมีการเติมสีไป แต่เราก็จะไม่เติมจนเข้มจนทึบนะครับ เพื่ออะไรครับ จุดประสงค์ก็คือหลังจากที่เราแพ็คชิ้นงานเขาแล้วเนี่ย เราสามารถจะตรวจสอบชิ้นงานได้นะครับ ว่า มีการเกิดการชำรุดเสียหายไหม หรือว่ามีการเกิดสนิมหรือเปล่าในระหว่างการ ที่จะเก็บอยู่ในถุงนะครับ หรือแม้แต่บางกรณีนะครับ เป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ย ทางก็จะมีขั้นตอนของการผ่านด่านศุลกากรนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมาแกะหรือฉีกถุงเราออกนะครับ เพื่อดูชิ้นสินค้าด้านใน เพราะเราสามารถมองเห็นได้จาก